สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที เค Review นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนาฬิกา ยี่ห้อ WISE เรือนนี้นี่เองนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เป็นรุ่น ADAMASCUS เอ ดี เก้า Rose Gold นะครับผม มาเรามาเริ่มรีวิวกันเลย ก็กล่องที่ให้มาของ ADAMASCUS ตัวนี้ค่อนข้างสวยงามนะครับ เพื่อนๆอาจจะถามว่า เอ๊ะ ยี่ห้อ WISE ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ยี่ห้อนี้มาจากไหน ใครเป็นคนผลิต ยี่ห้อนี้เป็นแบรนด์ของประเทศไทยนะครับ ผลิตโดยคนไทย แหม กล่องรอบนอกดูหรูหรามากเลยนะครับ ดูหรูหราไม่แพ้กับแบรนด์สวิสบางแบรนด์เลย เรามาเริ่มเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกข้างในมีบัตรขอบคุณนะครับ แล้วก็มีกันกระแทกมา เนาะ โอเค โอ้ สวยมาก เรือนนี้เป็นรุ่น WISE ADAMASCUS เอ ดี เก้า เอ็ม นะครับ สีโรสโก ตัวเรือนเป็น สแตนเลส เก้าศูนย์สี่ แอล นะครับผม เป็นสแตนเลสเดียวกับที่ใช้กับพวกนาฬิกาแบรนด์ดังทั้งหลาย ส่วนหน้าปัดเป็นลาย Meteorite นะครับผม เป็นลายอุกกาบาต ที่ทำมาจากหินอุกกาบาตจริงๆนะครับผม ตัวเรือนนี้เป็นขนาด สามสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับผม ไม่มีวันและวันที่นะครับผม ใช้บอกเวลาอย่างเดียว ตัวนี้กันน้ำลึก หนึ่งร้อย เมตร ตัวนี้กันน้ำลึก หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ส่วน กระจกที่ใช้เป็นกระจกแบบ sapphire นะครับผม ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ มา เราเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นด้านหลังของตัว WISE นะครับผม WISE ADAMASCUS เอ ดี เก้า ตัวนี้ ใช้สแตนเลส เก้าศูนย์สี่ แอล นะครับ standard เดียวกับพวกนาฬิกาแบรนด์สวิสดังๆอย่าง Rolex เลย ตรงนี้มีรายละเอียดบอกอยู่นะครับ ส่วนกระจกด้านหน้าและด้านหลังเป็นกระจก sapphire crystal นะครับผม ด้านหลังเขียนอยู่ว่าเป็น Thailand Watch ตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับผม ยี่ห้อ WISE เดี๋ยวเรามาลองลดแสงให้ดูตัวลายน้ำของตัวนี้นะครับผม ตัวพรายน้ำของตัว WISE ADAMASCUS เอ ดี เก้า ตัวนี้นะครับผมใช้เป็น Super Luminova บี จี ดับเบิลยู เก้า นะครับผม จะออกแสงสีฟ้าๆอมเขียวนิดนึงนะครับผม ก็เพิ่งแกะมายังไม่ได้เขย่ายังไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ตัวนี้สามารถไขลานด้วยมือได้นะครับ โดยการหมุนเกลียวออกมาก่อน โอเคฮะ แล้วก็ไขลานโอเคครับผม เรามาเริ่มตั้งเวลากันเลยเนาะตอนนี้เวลา เก้าโมงสิบเก้าโอเคครับ แล้วก็หมุนกลับเข้าไปตัวเรือนเป็นแบบเงาด้านนะครับผม ขอบจะเป็นด้าน ส่วนตรงหน้าปัดจะเป็นเงานะครับผม ส่วนตรงเม็ดมะยมจะมีโลโก้ WISE อยู่นะครับ เห็นไหมเอ่ย โอเคครับผม ส่วนสายหนังเป็นสายหนัง Shell Cordovan นะครับผม ให้ความรู้สึกหรูหรามากเลยนะครับผม ออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับผม แล้วเรามาดูของแถมกันดีกว่ามา ระวังนาฬิกาไว้ก่อน ตัวกล่องสามารถยกออกมาได้นะครับผม จะมีของแถมอยู่ด้านในนะครับผม อันนี้เป็นกำมะหยี่ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับผม ส่วนด้านในมีสายหนังแถมมาให้อีกหนึ่งเส้นนะครับผม ยกออกมาทั้งชุดเลย นี่นะครับผม มีสายหนังมาให้ พร้อมกับ Quick Release Pen นะครับ สามารถกดเพื่อถอดเข้าถอดออกได้ง่ายๆเลยนะครับผม แล้วก็มีตัวพินแถมมาให้อีกนะครับ พร้อมกับที่ถอดที่ถอดสาย แล้วก็ใบรับประกันนะครับผม serial หมายเลข เก้าสิบหก ก็แปลว่าเครื่องผมเป็นเครื่องเลขที่ เก้าสิบหก นะครับผม แล้วก็แน่นอนครับ เจลกันความชื้น แล้วก็ผ้าเช็ดธรรมดาโอเคครับผม กลับมาดูที่ตัวเรือนนาฬิกากันดีกว่า ตัวนี้อย่างที่เห็นนะฮะว่าเป็น serial เก้าสิบหก ตรงนี้ก็จะเขียนอยู่นะฮะ เก้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับผม เป็นเครื่องที่ เก้าสิบหก ที่ผลิตออกมา ตัวนี้ pre-order มาใช้เวลา pre-order มาเกือบ หก เดือนนะครับผม ราคา pre-order ตอนที่ผม pre-order อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าราคาขายจริงก็ตามป้ายนี้นะฮะ ทางไหนเอ่ย ราคาขายจริงอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อย นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนคิดว่าเฮ้ยเราซื้อนาฬิกามาแล้วหน้าปัดมันจะไปซ้ำกับคนอื่นไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ หน้าปัดตัวนี้เป็นหินอุกกาบาตนะครับผม เพราะฉะนั้นทุกเรือนจะเป็นยูนิคของตัวเองจะไม่เหมือนใครแน่นอนครับผมแหมลายสวยจริงๆ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวขอปิดรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่อง TKJKYT Channel นะครับ ก็ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคครับ ในครั้งหน้าผมจะมีอะไรมารีวิว ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ